ชักเลยอะ
อืม
โอเคเออมันนอนไม่ได้เลยกามนี่ล้มก็นอนเลย
ลูกไป
ลุงใจ
ว่าฮอตว่าลูกน้อยแล้วเจ้าครับแล้วอีไม้อีไม้ไข่ใหญ่กับต้อย
สุกมันเลย
ลุยเรืออีก
สุกมาแล้วนอนตะแคงนะ
เอาเรื่องพริกนอนปัดไปพริกจะทางทางใจมันพริกไปจะเธอ
เสียมในจานนี่
จะร้อยกลบาทจะร้อยชิปืนค่อยใช้ยาอะไรเสานี่
ชักอยู่ว่ายาเช้านี่
ซัก
บ่ามื้อเช้าเนาะมาเยี่ยมท่านหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อปลามาไว้ให้อืมพี่น้องเพิ่นกิน ท่านหมอมาย้ายที่อยู่ละท่านหมอย้ายที่อยู่ จอดแคมทางจะมีได้ว่าพี่น้องเนาะคือสิบ่ต่ำดอกว่า ก็คือสิบ่ต่ำดอก
ลุงจะไปนั่งข้างคุณจับไปเป็นผู้ชายไปนั่งข้างเดิมกู
เออ
นะเออย่างผู้เล่นจับไปผู้ใหญ่เออย่างข้างหลัง
เพิ่นไปเบิดเนาะ
ไปดี
เพิ่นไปจักคนน่ะนะ
ฮะ
ไม่เท่า
ไปช่องโพกระเบนแล้วไปผู้
ไปผู้เพิ่นไปห้องหมอนะบ่
เออนั่นแหละ
เข้าไป
เนี่ย
ปลาดุกพันนี่
เออ
ไปปิ้งกินกับตำหุ่ง
อืมน้ำมู
เอาหมอนเนี่ยใส่นี่เลยเอาออกเลยหมอนโอ้หมอนลายนะครับเลย
อยู่ไหน
หมอนตัวนี้เออ
อืม
ไม่ใช่เจอตัวมาให้เรานู่นเหรอลูกเล่น
เลยท่านหมอ มานอนอยู่พี่
เออ
ใครแน่อยู่บ่บัดนี่
เออใครแน่
หูเมื่ออยู่ว่าแข่ง
เมื่ออยู่ของมันยังมันยังมันยังเข่งอยู่เลย
ยังตั้งบ่ได้
อืม
ยังเข่งอยู่เลย
แต่ว่ารู้สึกอยู่ว่า
เออได้อยู่ตั้งแบบนี้ได้อยู่แต่ของยังตูดบ่ได้มือนี่ได้อยู่
นี่เอาจากขี้ตูดบ่ได้ก็แล้วของรองหักก็ได้หวานนี่หนึ่งอันนี้น่ะนี่
มือนี่ได้มือ มือนี่ก็ได้มือนี่ก็ได้
เออ มือมือเจ้าน่ะว่ายังบ่มีแฮง
ค่อยไข่แล้วว่ะ
เออ
มันก็ไขแล้วจะก้าวมันยอไปไหนเนาะกระโปง
ไข่
ถ้าถ้ามันเช่านี่แหละ
เออมันอยู่
ยังไง
มันก็กระแดงไป
มันอยู่พี่กว้างอหลีนี่มันอยู่พี่
ฮะ
มันอยู่พี่กว้างอหลี
อืม
ลอยแล้วมือหรือใครไปน้ำมันนั่นแล้ว
มันนี่เบามาอื่นเบา
อืม
ให้เด้เจ้าตั้งไว้ได้บ่น่ะ
ฮะ
เจ้าหูเมื่ออยู่ว่ะ
ได้ เออเว้อตัง
ห่าน
อืมเท่าไรจะตูดแข้งยังยังชีได้เนาะมันก็ยังหนักอยู่
เอาออกเลยนี่
มีเพชรตู้
ออกเลย
เอาปากไป เหรอ
โน่นเอาออกข้างหลัง
ไป อัน
โอ้
ไปพังอันเว้าความกันบ่
เออเออพอพอเออเออ
ไปเว้าในใดมันสิถึกกันแล้วเนาะ
เออชุกขึ้นมาชุกขึ้นมาเออ
หมอมชื่อมันตรงกัน
ว่าซื้อให้เอารถออกมา
ไป ไปตั้งคนตั้ง
อืม
ตั้งชูนกันแล้วมันจัง
แม่นเลยนะนุ่งตัวนี้เนาะบอกคือชื่อนุ่งตัวไหน
เออ ตัวแดงนะ
นุ่งก่อนแล้วเสือเนาะพาเชียวนุ่งให้บาทหนึง
เออ ซักแล้วบ่ละเสือนะ
ชักเลยอะ
อืม
ไม่เชื่อ
โอเคเออมันนอนไม่ได้เลยกามนี่ล้มก็นอนเลย
ลูกไป
คุณลูกคนไหน
นุ่งใจ
โอ้น้องอะไรก็คือลูก
ว่าเขาช่วยลูกน้อยแล้วเจ้าครับ
ลูกว่างมาแล้วไปเอง
เฮ้ยอีไม้อีไม้ไข่ใหญ่กับต้อย
สุกมันเลย
ลุยเรืออีก
สุกมา
จริง
แล้วนอนสะแคงนะ
เอาเรื่องพริกนอนปัดไปพริกจะทางทางใจมันพริกไปจากเธอ
อ้าว ใครบอกแม่คุณรายการอ่ะ
เสียนได้จานนึงมันฮ้อน
อืม
จะร้อยกลบาทจะร้อยชิ
ได้
เออ
เปิดเขาใช้ยาอะไร
ลังจบ
เราแล้วก็แอบคุณ
สาวนี่
ชักอยู่ว่ายาเช้านี่
เอา
ซัก
บ่ามือชักเนาะ
มาเมื่อซักเอาละ
อืมแม่ชุดชักมือบ่ามืออ้าว
กูก้อนรถ
แก้เสือมันฮ้อน
แกเชื่อ
มันบ่มัดอืมนุ่งเสื้อบ่มัด
ฮ้อนบ่
เตอรูปลำรูปอย่างนั้น
ไป
เดี๋ยวน้ำรูปในบ่ท่านหมอ
เออ
เอ๊ะอันนี้มันนอน
ว่าท่านหมอไปนำสิดอก
บ่
เอ้
ไป
อสิชมกันไปบ่วะขึ้นในใจ
มันเศร้าแล้วผู้สาวผู้มักเอามาผู้ใครเข้าเศร้าโลด
อืมอืม
เจ้า
โอ้โหมูแล้วมันยิงว่ะ
ผู้สาวเนาะ
ว้าวว้าว
ที่ว่าผู้สาวว่าโทษ
บ่ละมักครับมันต้องมี
อยู่ใช้บอลละหมักมีบอลหมักจะบ่ท่านหมอคนกระไร
ธรรมเศร้า บ่ละเจ็บเราบ่บอกหรอกว่าละเศร้าบ่บ่รู้
แล้วก็มาเล่าแล้วเนาะสิ
โอ
ยัน้บ่มีบอลหมัก
บ่ยอมเล่าแล้วก็บ่
บ่ตัวดอก
ในบ้านเฮานี่ยัน
มีงานแล้ว
การทุกข์อาจารย์บ่ตัวประเทศเราบ่ละมักครับเออนี่แหละเราคิดอยู่ในใจแล้วเจ็บยังเราหูหูเราเนี่ยก็แค่อยู่ในเราชาวพังเราบอก
มีเนาะ
ยันละหมักคือห้องเรียกเก่า
ฮะ
ยันเราคือห้อง
โอ้ยฟ้าแล้วได้ยังไม่หาไม่นะบริคนนะบริซ้อวันนั้นโมมักแล้วเขาที่มักมันบ้าเขาแจ้งไม่หมด
ลูกจะได้หายความมันหยามันใหญ่เลยเนาะแกสบายง่าย
จักแล้วเนาะพ่อเฒ่า
หมู่บ่เอาเฮาแหละเนาะ
ถ้าเอาคือ
แม่น
คือเทียบคือสั้น
เนาะ ลงจะนี่มันแก
เออ
ยังยัง
สบายเนาะ
ไอ้คำว่า
เออเออเชื่อนี่แหละ
ลงสบาย
แต่เชื่อชอบยากได้
อืม
มีเชื่อนะนะเชื่อขชันนะละมัน
ในคันฉันลุงเอ้ย
บ่ได้
เบิ่งเอาเสือเลย
ชุบชื่อว่าได้บ่มันบ่ฮอด
อืม
เชื่อนี่นะ มาเฮาแกง่ายจัดมันจะทำให้เห็นนุ่งท้ายประท้อยของหลุม
ไปได้คืนนี่เจ็บอยู่
ทอด
รู้จบพอเฒ่า
บ่
บ่
แต่จานแล้ว
ปานใดเนาะ
เออ
เรือแต่แข้งขาอ่อนแรงแล้ว
ต้องเว้นจะดังไฟแห้งเด้อ
แล้วมัน ค่อยๆดีขึ้นดอก
ฮะ
เออ
โตโปก
มันมึนถ้าวันเสาร์มึนมันจะว่า
มันโผล่พอแห้งลุงมันโผล่เลยได้ลุงเอ้ย
สิติ่งได้นะ นี่มันมึน
เจ้าพอเอาเกลือโปะลังเรา
ตามเจ้าว่านะ
เออ
เนี่ยเจ้า
มันจังมึนนะนั่น
เออเอาเกลือโปะลังเราจะเจ้าโปะ
ว่าเรื่องมึนสอบว่ามัน
อาจจะยากเอาพาเอาเกลือใส่รถเออ
เส้นเอ็นมันยังแข็งอยู่
คันเส้นเอ็นมันดีก็
เชื่อค่อยนี่มันเจ้าบ่จะ
ถือว่าโอเค
เออ
พอโรยโรยโรยจะจะเคย
มันแข็ง
บ่ชักยาคลายเส้นบ่
ทุกได้ เม็ดโลนุกทุกได้
เออ
หรือบ่แม่นแนวมัน
ยาก นั่นก็ช่างกวนนะ
เอออยากซักยาคลายเส้นนั่นแหละ
เต้าโรง
มันเส้นแข็ง เส้นแข็ง
ผู้พอผู้พอ
เห็นว่ามันแข็งคันมันบ่แข็งแล้วมันก็
มันอับแล้ว
วิ่งได้แล้ว
เปลี่ยนนี่กันเนาะ
ได้วิ่งก็ยังเจ็บอยู่
ใครเลยมือลำติ่งได้แล้วเนาะแต่ก้าวทั้งง้อมือก็บ่ได้ย้อแขนก็ไม่ได้
โอ้มันก็ใช่แล้ว
อันนี้ชื่อว่าทำนี่แล้วก็โอเคได้แล้ว
เออบ่ได้มีแนวห้องปั๊มขึ้นมานั้นรู้สึกอยู่ว่าว่าตัวเองตั้งแข้งนะ
รู้อยู่
ห่าน
เออทำว่าป่า
ไปไหนแล้วซะ
อืม
อ่ะก็เป็นลักขี้แล้วใช่
โอ้ยบายไพ่แต่ยังย่านบอกเพียงตลก
ช่วยได้กุย
ฮะ
เลกมมาคอยอยู่โจอับอัน
อืมอืมอืม
เปลือกหมดคนกับหมดแดงหมดเปลือกแดงคอยเอาช่องแนว
บ่มีพะ มาอยู่น้ำมันนั่นบาด
ตักบาดแล้วแล้วคอยไปเอาอยู่หน้าบัว
มาอยู่น้ำมันเพื่อน อันนี้บ่เพื่อนพักเพื่อนก็เพื่อนเข้าบ่หลัง เออ
เข้าแล้วนะเพื่อนพ่อเพื่อนแม่
อืมมันไปเข้าตรงไหนท่านหมอจักสิ
ในนอนได้คืนนี้นะ
บอก
ฮะ
ในนอนดูหลานก็ได้นอนเต็มที่
นะมันก็ค่อยคลายแล้วทีเดียว
คืนนี้นะอยู่พุ่นนี่ไหนบริติ่งมาป่ามันอยู่ในนอน
เออ
พอวัวนี่เจ้ามันมาไปช่างนี่
มาบ่อนเฮือนกกเฮือนเข้าอะไรก็มันก็เช้าแล้วบอกมันก็คอย
เออ
ชักอยากมันกระทือ
ดีไปหันแหล้ว
มาให้พ่อให้แม่เบิ่งแยง
เนาะ
เออมาอุ่นพี่อุ่นช้างน้ำ
ช่อย
ไปนะ
พอน้ำแม่แล้วก็เช้าคอยดีมาแล้ว
แต่จะนอนมันอื่นบ่
บ่อนยาวไปจ้ะ
โพ่นแข่งให้ไม่ลูกจะเธอเรานอนเปิดคืนเต็มที่
โยหิวอยู่หิวนอนจะได้กิน
อีแข่งก็ไม่ลูกคืนนี้เห็นแล้วเลยครับ
มันก็คอยดีคอยเช้ามาแล
มาแล้วจะพูด้จะคำนี้ก็จะนอน
วมาอุ่นพี่อุ่นช้างน้ำพอน้ำแม่แหละ
อ่า
กันก็บอกว่าพ่อว่าแม่นี่เนาะ
เออ
โอ้มาก็
จะด่าอุดแก
ใจเกิด
บอก
มันสร้างก็สุก
บ่ได้ให้ลูกเขาเว้นขึ้นไปเลยเออเดี๋ยวไปให้
สุกได้อยู่
สุกไปได้หรอ
มันก็เงยมันก็สิค่อยลุกไปหั้นแหล้วค่อยลุกไล่ไปหั้นแหล้วอ้าย
เออมันก็ใครกว่าเก่าหลายเท่า
ไม่เอ็ดเจ้ากระถา
ฮะ
ใครกว่าเก่าหลายเท่าเนาะ
เออ
แล้วก็งั้นเอากล่องไว้
ไปนั่นแหล้ว
โต๊ะนึงพนักโต๊ะนึง
เดา
มันนึงนึงไงน่ะ
โอ้โห ตัว
มา
คือ
มันช้างนะ
ได้นึงไง
เอ็น
เนาะ
ไปเธอแม่คือเดี๋ยวรอเลยนะกงเออได้ไหมเจ้าได้ไหมบ่
อ๋อเตะ
เราเบื่อกินนะแต่ใช้ไอ้กูไปจักอะไรเด้อ
อืม
เออ
จักตัวกูจักคนกูอันนึงกูนั่งอันนึงแล้ว
เออ
นี่กูก็ก็มาก็มา
เจ้าไง
ไปยิงเลย
เอาพริกๆไปเด้อนี่
วันนี้ใบที่ดินเจ้าทำมา
ก็รักเงินเลย
ฮะ
บาชูเอ็ดแม่เท้าอังเอาดานคือได้แม่มือเอ็ดเออ
ไปไปไว้
ฮะ
เออ
ไปไปไว้ใบหับบ่บ่
ก็ที่เลยก็มันแบ่งมันไปนี่เหอะคือเดิมก็มันแบ่ง
ให้มาบดเอาไว้โลดมาอันใบ
มันแบ่งจะตรางไป มือน้อยยังเบิ้ล
อืม
เบิ้ลยี่ลอกเอ็นคืออำปะเอาโบตราปูจาเนี่ยอะ
อ้าวอย่าเหอะนะ
อืม
ดูก็คันนี่ละ
อืม
คือเธอไงก็เริ่มว่าเอามา
เอ้ย
ดูไปอยู่ไงแล้วดูนุ่ง
ใจรักเลย
เอาเชลดำธรรมดานี่แล้วก็ห่อ
ไงนึง
ชื่อดำธรรมดาแล้วกันเรา
ฉันนึงเนาะ เออมีแล้วมีแล้วเชลดำฮะ
ไปไหน
นึกแล้วใช้เอิกเรานี่
เออคน
รับดีต้องคืนนี่เนาะ
เออ นอนดีอยู่
รับดีอยู่
คอยเช่าไปแล้ว
หลับดีอยู่
เออซ้ำนี่กับโอเคแล้ว
ช
มือนี่ก็พื้นได้แล้วนี่
ชม
คอยเช้าไปแล้วเนาะ
ท่านหมอบ่สูบยานี่
หมอเขาบอกเอามาให้
เอามาหมูแล้ว
เอออย่าว่าเจ้าสูบอย่าสูบได้
หมู บ่บ่ได้สูบดอก
มาให้หมูชุบชื่อมาให้หมูชุบ
แล้วตอนนั้นก็เอามาหมูสูบไปมาแล้ว
ชูผู้ชายสามคนหลาย
ใช่
สูบ
คนแบบมาชูเขาชูคนชูเต้
ใช่ ยกมันก็ยกไม่ได้เลย
เอาไว้เลยเด้ออย่าไว้เด้อใบตะดินท่านหมอก็อยู่นะหั่นได้โอ้ยโอเคโอเคขอบใจขอบใจ
กลางคืนก็ปะบ่ได้ได้ไผมันเชียงเอียดมัน
เออบ่ได้กลางคืน
โอ้ยำเดียว
ฉบันนะ
กลางคืนก็ได้ใช้เลย
กลางเว้นก็คอยจะให้หุ่มๆได้แบบปะ
บ่ ยำเลย
เอาคอย
นี่ต่อ
มันต้องควัน
มันจะมีทานเชื่อทาน
อือ
มีแล้วทานมี
คือปะเอาเจาะ
ใช้ผืน
ชื่อมันเช้าโชบ
นึกจะไงก็ได้จะไงไว้แต่เจาะ
เออกลางคืนน่ะตอนค่ำอ่ะ
เอาพื้นนี่เลย
จะไงกัดยาแล้วแม่นเฮาจะดังแหง
ใช้ทานเนาะ เออใช้หุ่มหุ่ม
มันจำไม่ได้ยางและกลางเว้นก็บ่มีไผ
เอาจุใส่
ใช้ทานนะ
พอพอหุ่มหุ่มยามัน
เผาไว้ผืน
กลางคืนแห่งป้าบ่ได้ได้ลูกกลางคืนเชียง
บ่บอดฮอดแล้วบ่
อือหือ
เย็นมันจะบ้าน
เออกลางคืนมีไฟไหน
บ่บอดฮอดพุ่นแล้วบ่
บ่บอดไปอั่น
เอาไปเจ็ดโมงจะได้เมื่อ
คุยกับเพิ่นว่าสิเอาบ่ได้แล้ว
มามาเนาะอันวันเที่ยงเนาะ
เอาบ่ได้ก็แนวใด
เอาทานนั้นยังไม่ใช่ลูกผืน
มันได้เกิดแล้วเนาะท่านหมอ
เออ
สิ
เออ
ใส่
มันบ่มีไผผิด
ใส่ชอบ
ใช่ใช่
ไผถูก 100% ไดอัน
เลยเจ็บ
เออ
นี่มันบ่แม่นไล่ยิงกันเนาะ
เออนั่นแหละก็ยามีแต่ให้เราเอารถออกมา
แม่เลยนะ
ไม่ได้
หั้นลาวก็บอก
มาแปลงเนาะ
เออ
มันคือมอดอยาก
เออไอเอ็ดฐานนะเจอ
มันขาดที่เจ็บบ่เด้มัน
พอมันชื่อ
เออ
เพิ่นช่วยตัวช่วยแล้ว
พอว่า มันเย็นดาบ่บ่ยากมันเป็นแล้วกลาง
เพิ่นก็ย่างคือกันกับเจ้านี่
เอา
เว้นทำบ่
แน่
ต้นน้อย
มีพี่จัง
แล้วก็เจ็บกันแล้วก็อายุหลายแล้ว
ที่ใส่
พอมันหุ่มหุ่มมา
เออ
มันเจ็บทางในแล้วก็ได้แล้วอะนะ
พอมันหุ่มหุ่มบ่ได้ได้กลางเว้นปะไผ่
เออ
มันก็คือได้เรายังเป็นเด็กน้อยเนาะ
นอนไปพี่ช่างนอนบ่ได้อย่างพอมันหุ่มหุ่มพอพระรามมันยามัน
ไอ้เสียทานเขา
มันจิกระทืนจนมาโพง
มันเลยที่ย่างควายเนี่ยย่างคนย่างธรรมดาอุ่น
อือ กลางคืนเนี่ยบายปะเด็ดขาดกลางคืนนี่เชียงเย็นมันจะบัน
อืม
ยังได้ย่างอยู่บ่นี่
จนมาแรงวัดเออ
หือ
เออใช้ไฟอยู่
เออบ่มีไผ
ๆเห็นมาควายแล่นตกเฮือน
ยังไปสวนบ่
บ่
เรามาแต่ไปเก่งเราเสียตรงนั้นนะ
จะหาก็ได้สี่มือ
อืม
มันเจ้าเรา
ตาสามเดือนแล้ว
โอ้
ใช่แล้ว
ชามคืนแล้วกันพระรามสี่
เนาะ
นี่บ่ไอ้ที่คลองมันน่ะ
ค่อยว่าสิบ่ได้ได้ว่าสิไปได้ได้
มึงว่าพูน
งาน
บ่แล้วแต่บ่มือละเป็นนะเนาะ
ตุ่มอีก
ปลากงเนาะ
อืม
โอ้
จนสิ
ทาและยายมันก็ชื่อมา
โต
จจนสิมาอังคันทั้งห้าแล้วบ่
วัน
เออ คือนี่พังได้คอยสิลาวนี่เด้อ
มัน อ่า
ฮะ
อีชะอูหนำอยู่นี่ชะองหนำหั่นนะแล้วอีเพแล้วอยู่หันเลยกะจะเขาเล่ากันคือจังละโหแล้วก็โตแล้วโตเตะพุทธพระบ้าบ้าหมาขันขนา
ย่าง
โอ้คงจะกล้ามันบ่ได้โหได้หยังเด้ประคัน
อืม
ลินทชาติละยานหลานบ่าพุ่นเขาย้อเขาเห็นก้นเห็นบ่าคนง่ายเนาะผู้ชายอีเงาะโอ้ย ก็แม่อี <laughs> แม่อุลีฮะเขาเบิ่แล้วก็เขาชิว่าเอากันขับยานเขาชิมก่อนนี่เพิ่นละโหมันเข้าแล้วอักอักแล้วก็โต้นเต้งเลยอีเพกับอี
ตายหัว
แม่อีโรลีโต้นเต้งว่าพระบ่าวอันหมางขันโอ้จานเขากับลูกมันมึงไปได้ไดกูโหมันบ่าโหชื่อๆกูบ่าวแล้วกูโหน้ำเขา
อืม
อืม
เขายิ้มมาจันเขาบอกว่าพูดกุลนะบ่าวเพียงอะไรเนาะเพิ่นก็โหมันขับแล้วอักอักคืออืม
มันก็จับ เฮิมตโลนนี่เจอ
อืม
เจอแล้วก็อะเอาก็จับกัน
อืมมาก็โหนั่นแหละบาดมันว่าโต้เต้งและบาดนี่อีแพ้ก็ย่างลงมาลูกอ้าวจนบ้าหมางขันเลยว่ะอ้าวกูบ่ได้เต้นอย่างนี้คนละคนละมึงเป็นหยังกูก็โดนมึงเป็นได้จาน
เจอก็จับมันน่ะ อันจะมันเอิดนาวเบียร์
กูเบาแล้ว
เออ
เอาไปจังก็จังก็ว่าเป็นเมีย
บ่าวกูเบาแล้วก็โต้แล้วกูจะโหน้ำเขา
เจ้าหัวบ่
เพ
เออหัว
อ่า
เอ้าคือหัวได้
อะไรก็ที่ว่าว่าปานเมียงคันห้า
ขึ้นจากหัวเขาหัวแล้วเนาะ
เออ เขาหัวแล้วก็หัวหมู่เว้าแล้วก็หัวนำนะ
เมียงเพลง
หัวน้ำขาว
กูเบาแล้วอะกูเบา
เออเพอเฮาเบา
ชื่นนี่
กูโต
แน่แล้วนะ
แล้วมันชื่นนี่เตะเขาชม
กูละโหน้ำ ยังดีแล้วโหก็ให้คือมือนั่นเนาะ
อยู่เห็นเขาเก่งผม
อืม
เขาว่าเจ้าแก่ชมเขาไปอยู่น้ำนะเขาว่าหมู
บ่ได้ขึ้นจากซักและซักคือมื้อนั้นบ่
บ่แล้ว
เห็นคนเห็นก่อย
บ่ได้มันเป็นได้คือวานี่
แก้เอ้ยแก้ อัน
ยัง
ฮะ
หอจะมันจังมัน
อยู่อะก็คุยนี่
บ่ได้คือวานี่โอ้โหยันนี่
เป็นนั่งเพลงไประบายเหรอ
อืม
มันออกฮอลอกล้น
น้อย
เรามันอยู่
ได้หมด
ๆล้านก็น้อยเต็มที่เขาก็ดี
ไปได้เนาะ
อันนี้บ่มันออกฮอลอกล้นแล้วนี่ธรรมดาอยู่
อยู่เพิ่งเพลงไป กลับไปมากันข้างนอกมันแห้งมันจับมันจับแล้วมันชื่อ
แต่ของยังแต่มันอยากเข่งเนี่ยนะนึง
อืมยังจะ
แดงแดง
แข่ง
เข่ง
อันนี้นะ
กันแล้วนึง
อืม
เออ
มันเต่าเนาะเต่าก็ตาย
เข่งเนี่ยนะนึง
คอยออกไปมันก็
อยู่นี่มันใครได้หลบผัด
ยังไม่ได้ค่ายังออกไปมันชื่อ
เฮือนหลังนี้เฮือนเอื้อยผู้หนึงอีกบ่
มันบุก
อยู่หันมันหกมันอัพ
อืม
เอื้อยผู้หนึงหรือ
เลย
เท่านั้นให้ไปอยู่นำคอยว่า
หรือหลานอยู่เฮือนหลังนี้
ลาด
ลูก
เออ
ยาได้คอยว่ามันได้
ร้านนั้นมือเอาไปลงหมอนใช่ไหม
ไม่ปงคุย
ฉันคืนอยู่แล้วมาชู
ร้านก็ลูกพอนี่แล้ว
ใครได้คอยว่า
เฮือนเจ้าเนาะว่าแล้วกันนี่กะแมันบ่เอ้าว่าเจ้าอยู่เฮือนหลังนั้นบ่แม่นบ่เฮือนอยู่เพิ่นเด้
ไม่ใช่
เฮือนหวังมือย่างมือนั่นน่ะว่านี่นะ
ลูกชาวลูกชาวแม่นี่
อืม
ก็อยู่พ้นแล้วคงอย่างเอาไปอยู่
บ่เบิ่งมันก็คือใครแน่มันนี่
ใครอะไร
ใคร
มันชื่นเนี่ย
ข้าวก็กินเลยดิ
มันชื่นเนี่ย
เออคอยหันแล้วพี่
ใครแน่
มันชื่นจะมันอยู่
โอนให้ลูกคนเดียวแล้ว
มือละก็เป็นอัน
เปื่อย
เนาะป่า
นั้นแหละ
อืมอยู่คือที่แกงมันชื่นมันอยู่
อยู่พุ่นในไหน
คนทัก
มือ
เปื่อย
ไปมาเห็นหมดแล้ว
ก็บ่ติงหัน
ค่อยออกไปมันชื่นนี่ว่
เจ้า
หมด
มือกับ
า
ครบ
บ่ติงบัดนี้
ยังไม่ได้ข้ามไป
ก็บ่เป็นออกเนาะ
บัดนี้เอาออกเป็นแล้วว่าหมดครบ
เกาหัวก็ให้หมูเกาให้
ฮะ
หมดครบ
อ่า
ฮู้จักหรือบ่หมดครบ
เออฮู้
อันนี้โห
หนึ่ง
ชื่นนี่
ฮู้หมด
มาครบเจ็ด
นั่น
หยังก็ฮู้อยู่
ทีมีคน
เบิ่งข่อยสิบายแข้งเจ้าเบิ่ง
เจ้าอยู่คนละคติ
มันกระโพกมันนี่เนี่ยแค่ขาด
บายแข้งมึงก่อน
คือชิดควายมันแดงเปิด
ไปได้
คนขี้ก็ทำนี่
ฮู้บ่
เอ้ย
เฮีย
ตายแล้ว
ฮู้บ่นี่
ไปจนมากล้าเบิ้งมาชื่นเนี่ย
ฮู้
เจ้ามูยิกไหม
เออฮู้
ฮะ
ฮู้
เอ็ดยิกมึงละชิบ
เอ้ยวันแรกจะให้เขาลอยยิกเบิ่งว่าสิฮู้ตัวบ่ว่าหมู่ยิก
ฮู้
บ่ฮู้ว่าหมู่ยิกแสดงว่าเริ่มแล้วกันบ่ฮู้
อันนี้เนี่ยมันยังเข่งอยู่นะเนี่ยมันเข่ง
เขาอยากเข่งขนองแล้วบอก
มันยังเข่ง
เออ มันก็เข่งอยู่หัน
นะเออค่อยไปแล้ว
เข่ง
ทอดแต่ว่าเริ่มติ่งได้แน่น้อยหนึงเนาะ
เออ มันเข่ง
มันติ่งได้วานนี่ยังไง
ห่าน
สำคัญ
อยู่แม่เล่เบื่อใจลายแล้วมันก็ไข้แล้ว
แล้วย้อแค่นั้น ชักยามันก็ชื่อเนาะ
ห่าน
มาเฮือดมาชานแหละ
มือนั้นนี่นะอยู่คือลูกเนาะคือคนเฮาแล้วเนาะคนหลานเนาะ
ซักยาอีกแล้วเนาะ ซักอีกแล้วเนาะยานะเบิ่งสิเอาไว้ใช้หมอน
ใคร
อืม
เออ
กินเนาะยานี่ก็ยาหยังนี่
เป่าบาท
ชะมอยหมด
ฮะ
อืม
ยาหยังเจ้าวะ
เอาเข้าไปใส่เบิดว่า
ยาปวดภายในแหละเนาะ
เอาถ้าเพิ่นบ่แล้วมืออุ่น
อืมภายในนะ
ปลาร้าก็กินบ่เดี๋ยวนี้
ชื่ออุ่นช้างท่านเฮาเจ็บเฮา
เออ
บ่อยากค่อยชิมหวานนี่
บ่ได้กิน
เพิ่นบ่อยู่เด้ค่ะ
คนรักโหดค่อยชิมมากินใครอยากก็กิน
บ่ตายแล้วบัดนี้ค่อยเบิ่งแล้วบ่ตาย
บ่ตายได้ได้โหคืออักอัก
คัน คันว่านชื่นคืนหลัง
เออคันตายก็
เอ้นายเพชรเอ้นายเพชรนายเพชรว่าพื้นผู้ชาวแล้วก็ว่าพื้นผู้ชาวน้ำคือมันโหชัดชัด
ค่อยว่ามันสิตาย
หอยล้อเราอะเออล้อเราแล้ว
นายเพชรเอายาไว้ไว้โล
เจ็ดโมงค่อยกับเมื่อ
ไปใส่ใน
นายเพชรไปมะนาวมาเลยคืนนี้มันก็อยู่นี่ทั้งพวกทั้งเวเลย
คืนมาแต่บุญ
อันนี้ก็อยากอยากพลิกอยู่ข่อยผีพลิกอยู่ได้
คอย เออพี่
เออ
พี่ติงเอานะ
อะไร
เออ
พี่ติงนำเด้อ
มืออื่นมือแข่งกว่านี่มัน
ๆเออ
อืมคำ
เช่า
นี่
บอกตียังกับเต็
อีติ้ง
จะติ่ง
กเนาะ
แห้งได้ใครเช็ด
อยู่ไหนข่อยจะติ่งอยู่ไหน
คอยติง
แห้งนะโน่
ชรันเนาะ
เออ
ให้บาทเจ้านั้นหั่นชรันเนาะ
ของซมัน มันเข่งซื่อๆมันเข่งมันเข่งนะ
โอ้มันยัง
ก็น่ามาชื่อนี่ฮะออกไปนี่
ลองเอาแข้งลงลูกเพรียวได้ได้บ่
กระชงนี่
น่ะคือทหารให้
คือมือควายจนขึ้นจน
เอาเข้าแข้งลงนี้
นะ
นี่
บ่
เบิก
คอยบ่กล้าเบิ่งข่อย
บ่ได้ยังบ่ได้
แต่ว่าติงได้บ่แข้งน่ะ
คือคนขี้ก็ช้ำนี่
ลองมาดู
ฮาเลยเอาน้ำมันมาน้ำแม่เปะมาทาให้
ได้อยู่เนาะ
เออนี่แหละ
มันชื่อดำหยุดแห้ง
เพิ่นแล้วก็เพิ่นมันกระโดดนี่นะ
วันนี้
อืม
ไปไปชื่อ
มันกระแทกแฮงแบบมันย่อนะ
วันบอก
อืม
ใช้
เออถ้าถ้ามันมันถ้ามัน
ชื่อยาอีกหลอดจำ
แต่ว่าบ่เป็นบ่
ยาน
ทาให้แรงวันนี้
พิการเจ้าวะ
บ่เป็นดอก
พอเจ็ดโมงแปดโมง
100% บ่
ไปแล้ว
จะได้มือจะเที่ยงคืนเลย
บ่เป็นปีกา
ปีแล้วเท้า
เออไปเล่นบุญ
เป็นเป็นปีกานี่มันบ่แม่นว่านี้
บัวนอก
เป็นพิการฮะถ้าพี่เป็นพิการข้อยว่ามันรู้สึกซับ
เอ้ยค่อยนอนที่แข้งมาดิค่อยนอนความ
เออ อันนี้มันมันมันเพราะว่า
นอนที่แข้งมาดิบ่ค่อยนอนความ
ข้อยมันยังมึน
นอนที่แข้ง
เอามาปลา
เด้นี่
นอนความก็มาจาก
พอเปิดปลาปลาเล่งคนสิไปไหว
ฮะ
มันยังมึนนะนี่
พวก ค่อยเอากินก่อน
เออหนึ่งหนึ่ง
คนจังนึ่งเออเออ
มันยังมึน
จะแพ้ดำมา
มันยังมึนอยู่ยวดยวด
เออเชื้อดำเขา
และใช้
ยวด
ก็มี
เอิกเนี่ยเราเน่
ยวดยวดนะนี่นะ
อืม
ได้นี่
มันยอดยอด
เชื้อดำกำมีของ
เออเชื่อ
จะ
เขาก็มี
ดำยังก็ใช่ลูก
ให้
เออ
โหจะออกอันไหน
แข้งขาบ่หักก็
เออ
หนึ่งแล้วก็
ว่ามึนเนาะ
เออ
คอใช้เอิกแล้วมันแล้ว
เป็นหยังเนาะ
ค่อย
มึนแล้วเพราะว่า
จมแต่เนตเอิก
อืม
เส้นมันหย่อเด้
จมแต่เนตเอิก โย
มันย่อกับซีนเรา
เอาหน้าลง
เออ มันหย่อกับซีน
คงเพนาวิทย์เนาะ
อา
ก็เลย
ว้าวหันคือคน
ปีตะหมดเจ็บแล้วว่ะ
ทิมนี่
มันหย่อ
ก็เป็นแล้วมัน
โยแน่บ่เพียงหาลูกไป
ร่างกายเรา
ก็นาย
เว้าง่ายอายุเราหลายแล้วนะมันนานดี
บ่ใจเลย
ตามโบราณเพิ่นเว้าหั้นแหล้ว
อืม
ค่อยพันคืน
แม่
ก็บ่แม่นรถตำอันนี้
พันไว้ยามาอุ้มเอา
มันเป็น
บ่แม่น
หลาน
นำเราตกใส่ดินน่ะเนาะ
ทาย
ค่อยนี่แหละ
มันตกใส่ดินมันหย่อเด้
พระญานะเออนี่
ชลึกน้อยเดียวค่อยมาชามโมงแล้วค่อยหลับ
มัน มันกระแทกแรงเด้จ้ะ
อืม
อืม
นอน
แบบเรา
เอาว่า
พันไว้ยาเอ้ยละ
เอา อันจับไก่ฟาดดินนี่นะ
ลูกเอ้ยดีเด้อลูกเด้อลีเด้อบักลำเด้อบักหำเอ้ยว่ะ
เออแบบนั้นแหละ
อืม
หยา
ก็แค่รถตำหยังวะ
แม่แล้วเนาะ
เออ
เออ
อืม
แม่
เอามาพี่แล้
ในนั้นนะ
หยา
วจะปาเป็นนะตะกี้มันชิวางใด
แต่ว่าอยู่พุ่นแล้วก็ใครแน่เลย
พันนะค่อย
อืมพากันหุ่มไปพุ่นเบิดเนี่ยไอ้เออ
จังแล้วสิมาบอกค่อยกับบ่จัก
อืม
ค่อยชลึบนอนน้อยเดียว
อืม
ค่อยบ่ายช่องโมงแล้วค่อยมานอนมาที่บุญบ่ายชาม
ข้อยยังบ่ได้ถอดเดะนี่เหี่ยวนี่
พันว่าหยามาเชลา
สาย
อืม
เข่งล่ะ
เหี่ยวยังบ่ถอดเดะ
เช้าเด้อบักหลาเด้อเช้าแล้ว
บ่พาให้ทอดดอก
นี่
หำเด้อลูกเด้อ
บ่ถอดนะ
นี่ในนั้นนะเนาะ
บ่ทอดเนาะ
ค่อยพันหยาได้คืน
บ่ถอดง่าย
อืมมันก็เช่าเลย
โอ้เราเช้าแล้ว
เออ
อืม
บ่พาทอดดอก
เอาถ่ายถ่ายหนักนี่ยังบ่ถ่ายเลย
ลูกอยู่ชื่นว่าในคืนหลังโอ้ยไฟจิคองมัน
ข้อยสิถ่ายหนัก
ถ้าเจ้ากินข้าวไม่เต็มกอง
แต่ให้
มา
ที่ชงสามโมงชง
คาตาให้จังมา
แต่ให้
สามคำนะ
คาตา
ข้อยหาซื้อกล้วยหาบ่มี
ไอ้เจ้า เพราะจูน
เออ
ว่าสิซื้อกล้วยมาให้เจ้า
ที่อุ่นจางลูกก็ลง
เพราะว่า
นี่ก็มาเฮือนตัวเอง
ไปส่งเลย
มักแตงโมนี่กินพิษบ่จังว่า
แล้วก็ เข้ามาเบิ่งแม่ก็เช้ามาที่
บ่บ่ให้กิน
บ่กิน
เฮิม
กล้วยน่ะกินได้ข้อยว่า
บ่บ่ให้กินบ่โหฉันจะกินได้ค่อยสิให้กินค่อยบ่ให้กิน
กล้วยเนาะ แน่กล้วยสุกกับข้าว
กับร้านนี่คือ
ข้อยอยากอันกล้วยสุกกับข้าวมักแตงโมกินกับข้าวจั่งซี้นะข้อยอยากไปวันนั้นนะถ่าย
ถ้าจะกินหมักโบหอนท้องคนดีพอดี
ถ่าย
บ้าอย่าไปกินได้หมู
เออกินยาได้
ค่อยบ่ให้กินได้
กินได้
มักโม่น่ะบ่กินข้อยว่ากล้วยน่ะน่าจะกินได้
โอ้ยยาวชั่วโมงคน
เออกันกล้วยมากล้วย
ค่อยบ่ให้ กินกินมันกินกินแล้วพอจะให้กิน
เออไปกินได้หมูหาได้สัก
กล้วยมะฮุ่งสุกเนาะ
พอไปซื้อเลยอาหารทำ
คันมากล้วยชุบจะยันกินได้อยู่มากล้วยชุบคันนี้อื่นมา
มีอาหารก็รู้ยังว่าพอกิน
โดนจาได้
ให้กินนะ
อืออือนั่นเด้
คุณได้คุณนั่นน่ะ
อ๋อ
มะฮุ่งสุกเด้
หุงชุกก็กินได้ข้อยว่า
จะแล้วเว้ยมะหงเนาะมะหงชุบกินได้แล้ววะ
ได้บ่มะฮุ่งสุกพอได้นะมะฮุ่งสุก
จักแล้วก่อยกินแล้วมาตึงท้องตึงอย่างโอ้ยเวน
เอามาเคย
เนาะ
คอยได้
ไปได้
อย่าไปกินมันสิ
เออ
บ่ได้อดที่ไว้ได้
เวนหมู่ จะทับแท่งนอกทรมานหมู่
ฉันระบายอยู่ฮะ ยายายา
ลงว่านี่
ผู้เบิ่งยาละ
อด
คัน
อันนี้
จะได้
บ่ระบายก็
โอ้ย
อดจะได้
นี่ระบายอยู่ฮะ
อืมยา
ค่อยเบิ่งเนี่ย
มาแล้วจะกินจาน
กินแล้ว
คันเจ้าแข็งแรงแล้วน่ะไปหาหมอก็ง่าย
เลย เอาก่อน
เวลาไปนะ
ยายายา
อืม
มัน
คันสมมุติว่า
อดเอาถึงเช้าเช้า
ท้องเรา
บ่ขี้บ่หยังเราไปหาหมอให้กวดเบิ่งอีกอะมันก็ไปง่ายกว่าเก่าบัดนี้
คันบ่ระบายนั่นนี่ระบายอยู่จะกินแล้วมันตึงมันยังนะอึดท้องเอาแล้วจ้ะ
เราบ่จำเป็นต้องโจมแรงเด้ บ่ลำบากลูกหลานโจมก็ด้อเนาะ
หาไปบ่อื่นเนาะคน
อันนี้นั่น
เป็นเงินอยู่
มันมันจะเข่งนี่นะ
มีแต่เนี่ยอยากแล้ว
มันยังจะเข่งอยู่ซื่อ
มันเข่งนี่นะนี่
ท้องเจ้าหุ่นเนาะ
อืม
มันเข่งเอ็นเอ็น
ตัวเชื่อมันบ่อื่น
เป็นไปปุ่มหนวม
นี่เข่ง
อีเคเอ็นเจ้าบ่เข่ง
เนาะเป็นปโรบายอะไปให้เอากำเมีย
เอ็นนี่เข่ง
อืม
เออ
ท้องอืดแล้วท้อง
ปุ่มหนวม
มันเรายันบ่ได้นะ
นั้นเนาะ คอยพันอะไรขึ้นพันเฮ็ดหญ้า
มันยันบ่ได้
มันก็ค่อยอะไรมันหักไกลกว่าว่านนี่เหรอวะ
มาชะเราแข่งแล้ว ดีเลยหาเมื่อเช้าเลยลูกเด้อ
เออ ไผก็ว่านี้
ลูกชายเมื่อเออหญ้าบ้านนี่เนาะตัวว่า
เออแม่พันธุ์ผู้แคนลาวแน่จ้ะ
อืม
เห็นบ่
คือน่ะพายว่าผู้แข่ง
เออ
ผู้แคนแน่
พัน
ฮะส่งจะได้อีก
พันว่าหญ้ามาชะเราแข่งเราให้ดีให้
ผู้แคนแน่ก็ผู้แน่
ผูกแขนก็มันเป็นสิผูกยำใดก็ผูก
เช้า
เอาละผู้ยามนี้ให้เศร้า
แต่เช่าพุ้นนั่นเองมันอยู่เองจ้ะ
ฮะ
ก็มาแรง
ยามนี้
ไม่ดีนุ้ย
จังผูกมาแรงจัง
นุ้ย
พี่น้องเจ้าหลายขนาดเนาะ
ผูก
อืม
มาแรงพุ่นจังผูก
นุ้ยเอ้ย
เนี่ย
เช่า
พี่น้องไทบ้านนี่แหละ
นุ้ยเอ้ย
อันนี้แหละพี่น้องเพิ่นว่าว่า
เออยังนะพี่น้อง
บ่ปลากันเด้เนาะ
อ่อน
เออ
นังดีแล้วเบาลีเนาะ
อะ
อุ้มหมอกัดลี
ฮู้พ้อกันอีหลีเหรอ
อยู่ป้าเป็ดมันมีผู้เบิ่งนะมันเฮออย่าง
มันบ่มีกำลังใจคันบ่มีผู้เบิ่งนะแฮงนั้นดี
เนาะ เนอะ
อันนี้ยังว่ามีกำลังใจเนาะผู้ชาวไปจังไดผู้ชาวบ่ได้มาบ่ผู้ชาววานนี่
เช็คบาดนี้
อ่าอ่า
คือว่าเฮือนเราอยู่แถวนี้แม่นบ่ผู้ชาววานนี่บ่
ไปเช่ามาใกล้ดอก
มาก็ยังสิมา
ลักอาย
แล้วไปเวียกบ่จัก
อืม
เวลาเขาเบาลีผังแล้วเกี่ยวกันเราอยู่น้ำเราเขาฉับบ่บอกพอเรายัง
เราไปตัดอ้อยบน
ดีอันนี้โอ้ยเต็ดที่จะโจะโจะทานนะพอ
หู
ถ้าเบิ่ง
จะกังเว้นก็จะปะได้
ว่า สิ
อยาก
ไผ
ปะ
เขาไป
สิเสียให้ไผก็ยังบ่ฮู้ดอก เรื่องไปเว้าความกับพี่น้องเนาะ
ฉันก็ว่าบ่ย่างแล้วอยู่กังเว้นกับพ่อหุ้มหุ้มย่ามัน
เรื่องไปเว้าความนี่เราบ่ฮู้ว่าไผสิเสียให้ไผ
อันนี้เรา
เออบียาย
บ่มีพื้นบ่มีภัยก็จำไม่ได้ย่างแล้ว
คุย
บ่ฮู้เนาะว่าไผสิเสียให้ไผแต่ว่าเราก็ฮักแพงกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะดีกว่า